ส่องคุณชายตอนจบโซเชียลปังติดเทรนด์โลก แล้วเรตติ้งได้เท่าไหร่ ลาจอไปเป็นที่แบบประทับใจแฟนๆ สำหรับคุณชาย ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ที่ยกพลทัพนักแสดงอย่างคับขันทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ ฟาดฟันสนั่นจอ เช่นป๊อกปิยธิดา แท่งศักดิ์สิทธิ์ เป้ยปานวาด รวมทั้งการแจ้งเกิดคู่จิ้น ฟิล์ม ธนภัทร แจม รชตะ ร่วมด้วยตงตง กฤษกร สำหรับ อี พี สุดท้ายที่ออกอากาศไปวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ก็ทำเอาโลกโซเชียลร้อนฉ่า โดยแฮชแท็กคุณชายตอนจบพุ่งทะลุติดเทรนด์โลกกันเลยทีเดียว แฟนๆ ต่างเข้ามาคอมเมนต์เสียน้ำตาให้นายแม่ป๊อกปิยธิดา ที่ปิดฉากชีวิตเพื่อปกป้องลูกชาย อย่างเทียน ฟิล์ม ธนภัทร แบบซาบซึ้งน้ำตาไหลพราก ส่วนความหวานของเทียน จิวก็มามีให้สาววายกระชุ่มกระชวยฟินจิกหมอนกันเต็มๆ ด้วยเรตติ้งเองก็ทำไปไม่มากไม่น้อยที่ สองจุดสี่ แฮปปี้เอนดิ้งกันทุกฝ่าย